ข่าวของคู่นี้นะครับเฮียซีแล้วก็น้องนุนิวนะครับที่ตอนนี้นะเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำนะครับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธออย่างเป็นทางการนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีการปล่อยภาพ fitting ออกมาให้แฟนๆได้ดูกันเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการบวงสรวงนะบอกเลยว่าน่าดูมากๆนะครับงานนี้นะบอกเลยทั้งคู่นะครับมีการพลิก character นะครับจากซีรีส์ที่ผ่านมา เห็นว่ามีการนะครับไปเรียนฟันดาบไปเรียนขี่ม้าอีกด้วยนะครับเจอเจอทั้งคู่นะก็ต้องไปถามกันสักหน่อยว่าตอนนี้นะซีรีส์นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอไปถึงไหนแล้วรวมไปถึงนะ ไปอัปเดตเฮียซีนะครับที่เตรียม คัฟเวอร์เพลงของน้องนุนิวนะครับกับเพลงฤดูของเธออาจทั้งคู่จะว่ายังไงครับ ไปฟังทั้งคู่เปิดใจกันดีกว่าครับ
เราต้องเรียนเพิ่มหรือว่าจังหวะในการพูดหรือความหนักแน่นหรือว่าในซีนมีบู๊หรือว่าความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยครับผมผมรู้สึกว่ามันต้องแบบอยากให้คนเชื่อใน character ให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็แบบว่าเวิร์กช็อปให้แบบให้ดีที่สุดออกมาเป็นในฉบับเราให้ดีที่สุด
spoil เล่าอะไรให้ฟังหรอครับ พี่จะได้เห็นหรอ ทุกคนก็จะได้เห็น ก็กีฬาด้วย แต่ว่าจะได้เห็นหนูกับเฮียแบบในลุคที่ไม่เคยเห็น
เห็นหนูออกกำลังกาย
แล้วก็
ใช่
เล่นกีฬาเยอะ ใช่โดยเฉพาะผม อาทิเช่น ฟันดาบ
อืม
ใช่ครับกีฬาฟันดาบ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
กีฬาวิ่ง วิ่งหนีคน
<laughs> วิ่งหนีคนร้าย
วิ่งหนีคนร้าย
เราเราวิ่งหนีในซอมบี้มาแล้ว เราต้องยังต้องมาวิ่งหนีในเรื่องนี้อีกนะครับเรื่องนี้ก็คือวิ่งเยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้แบบรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แค่ไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นแบบซีรีส์ทำแนวนี้เท่าไหร่ครับเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เล่นแนวนี้ด้วยมันสนุกแล้วก็ท้าทายมากเลยครับ
ใช่ อย่างที่บอกไปเคยบอกว่า ในตัวของนิยายตัวในซีรีส์ซีรีส์สนุกกว่าครับผมใครอ่านนิยายมามันอาจจะเป็นเรื่องประมาณนั้นแต่ที่จริงมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างพอสมควรพรุ่งนี้มันมีซีนนักข่าวฮะผมแค่นั้นเองผมก็เลยคิดว่าพวกพี่ไปเล่นหรออะไรเงี้ย
ค่าตัวห้าหมื่นละ คนละห้าหมื่นล้าน ไม่ถึงหรอกครับสี่หมื่นล้าน <laughs> ห้าพันก็ไปเลย
ก็พูดตรงๆว่ามีไม่ถึงครับ
ในความ adventure มันยังมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักของตัวละครอยู่นะ แรก ๆ อาจจะแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ครับ รักกันตอนน่ะเอ่มก็
ต้องดูฮะต้องรอติดตามครับทุกคนเดี๋ยวไม่สนุกเวลาเรา spoil ไปแล้วมันจะไม่หนุกแต่รับรองว่าจะได้เห็นการแสดงใหม่ของหนูไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Zomvivor หรือว่าข้ามฟ้าครับของเฮียด้วยตั้งเป้าว่าเราทำอะไรเราเป็นใครอะไรเงี้ยในซีนนี้เราต้องการอะไรแรกๆก็หลุดอยู่ฮะ
ใช่ครับแรกๆก็
แรกๆก็หลุด
ปกติเราไม่ได้แบบไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนในซีรีส์ไงครับ
เพลงหนูแต่ละเพลงร้องยากแต่ก็อยากร้องเพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่แบบรู้สึกว่าอยากลองมา cover ดูเราอาจจะปรับแบบคีย์ให้แบบว่าสบายเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหนูหายากมาก character ในการร้องเพลงหรือว่าการร้องในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบ accent ในการร้องแบบว่ามันดีอะ accent เขาอะแล้วเขาแบบว่าแบบว่าในทุกคำพูดอะเขาจะแบบตั้งใจอะว่าจะต้องออกมาเสียงนี้อะไรเงี้ย
น่าจะได้ฟังเพลงเฮียก่อนครับ
นะฟังเพลงเฮียก่อนเป็นเพลงที่ชอบมาก
ใช่เดี๋ยวมีเพลงเฮียด้วยครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเราสองคน
ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นซิงเกิลแบบ cover
อ๋อแต่ถ้าเป็นเราสองคนแบบเหมือนที่ผมกับน้องหมีเนยอย่างนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ฝากอาฝากของหนูก่อนนะครับ ก็ฝากเพลงฤดูของเธอด้วยนะครับ Your Season ซิงเกิลที่สี่ของผมก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ search ใน YouTube ได้เลยครับ ฤดูของเธอครับ Produced by พี่ทอยนะ เพราะมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆ ส่งต่อให้คนอื่นฟังก็ได้ครับ ความหมายดีมาก
ใช่ครับผมฝากด้วยฮะฤดูของเธอนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ในปีนี้แหละฮะก็ได้จะได้ฟังซิงเกิลของผมฮะก็รออีกหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝาก Zomvivor ด้วยถ่ายจบเป็นที่เรียบร้อยฮะอยู่ในช่วง process ในการตัดต่อนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม The Next Prince นะครับผมก็ถ่ายทำทุกเดือนฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซูเปอร์ซันด้วยแบรนด์ของเฮียด้วยวันนี้มีหลายคนถามก็เลยแบบเปิด pre-order ครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับ
ว่าฝากผลงานกันปังทั้งคู่คุณผู้ชมนะครับ เมื่อกี้น้องนุ้นก็ฝากเพลงนะครับฤดูของเธอก็สามารถไปฟังกันได้นะครับ ด้านเฮซีนะเขาก็จะมีซิงเกิลนะครับ รอติดตามกันได้นะ รวมไปถึงนะครับฝากนะครับแบรนด์นะครับซูเปอร์ซันนะครับก็สามารถไป เขาเรียกอะไรอะไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ปังแน่นอนรวมไปถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ เมื่อกี้ก็มีการ spoil นะครับน้องนี่บอกว่ามีการเรียนฟันดาบมีการแบบว่ามีขี่ม้าด้วยนะครับแล้วก็บทบาทที่น่าสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือวิ่งหนีซอมบี้ใช่ไหม เรื่องนี้มีการวิ่งหนีนะ วิ่งหนีคนคุณผู้ชมยังต้องติดตามกันได้นะครับ ส่วนเฮซีเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ทุ่มสุดตัวนะครับ เมื่อกี้น้องนิ่งบอกว่าตอนแรกๆก็ ต้นต้นด้วยร้าย
อืม
ลงท้ายด้วยรักแต่ spoil มากไม่ได้ไงต้องรอติดตามนะ
เออ
อาจจะว่าอ่ะตอนแรกอาจจะไม่ชอบกันแต่ตอนหลังคือ
อืม
รักกันแหละ เออ หลาย ๆ คู่ก็ละครก็เป็นแบบนี้แหละ เริ่มต้นด้วยการแบบว่า คนนี้
ไม่ชอบขี้หน้ากันก่อน
ไม่ชอบขี้หน้าแต่สุดท้ายคือพรหมลิขิตชักพาให้รักกันยังไงก็ติดตามกันได้เพราะเรื่องนี้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ
เออ
กับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ น่าจะได้ดูกันปีนี้ไหมอยากให้ดูปีนี้นะแต่ว่ายังไงก็เชื่อว่าผลงานนะครับ ก็ สมหวังแน่นอน คุ้มค่าการรอคอยแน่นอนเพราะยี่สิบบอกว่าในในนิยายอ่ะกับตอนซีรีส์อ่ะซีรีส์น่าดูกว่านะเออ การันตีแบบนี้นะครับ ต้องห้ามพลาดนะครับ กับข้ามฟ้าเคียงเธอครับ